Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20นาทีทางช่อง 3 HD นะครับ อยากจะให้คุณทั้ง 3 คนฝากละครเรื่องลมเล่นไฟหน่อยครับ
ก็เป็นละครที่เป็นเนื้อหาครอบครัวที่น่าจะเข้มข้นมาก ๆ เรื่องหนึ่ง ซึ่งตอนนี้น่าจะ on air มาถึงช่วง
2-3 ตอนเอ้ย5-6 ตอน
ค่ะประมาณ
5-6 ตอนแล้ว
กำลังเข้มข้นเลยค่ะ
กำลังเล่น
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นละครแนวไหนอะไรยังไงบ้างที่บอกว่าจะฝากแล้วต้องติดตาม คือมันจะต้องติดตามทุกครั้งที่ออกอากาศเลยใช่ไหม
คือดูเผินๆหน้าละครอาจจะเป็นเหมือนละคร แย่งชิงตบตีแย่งชิงแต่ไม่ใช่ครับผม คือตัวละครทุกตัวเนี่ยอย่างทั้งชื่ออะไรนะเฟลมพระพายดินครับผมนี่เป็นธาตุหมดเลย
โอ้เป็นธาตุหมดเลย
เฟลมพระพายดินเนี่ยคือเขาจะมีความสัมพันธ์ แอลเอาเออกันครับผม
มีความสัมพันธ์เอาไอ้เอากันด้วย เอาละต้องติดตามแล้วล่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นละครที่มันมีสาระมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของแต่ละคนครับ
ใช่ชอบมากอแมนด้าหลายหลายแบบหลายหลายหลายแบบ หลายแบบหลายหลายเหมือนหน้าตัวเองเลยอ่ะ
เหมือนหน้าตัวเองเลย
react ยังไงเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องติดตามวันไหนเวลาไหนครับสำหรับลมเล่นไฟ
พุธพฤหัสนะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะ
พุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งนะครับกำลังสนุกเลย
เป็นแฟนคลับหมดเลย3คน
เพราะฉะนั้นถ้าเขามาอีกคุณจะมาอีกไหม
มาที่ไหนมีพี่ลี่หนูจอยมาก
ถามเขาหรือยังถามเขาหรือยัง
ถ้าดูในละครแล้วคิดว่าสนุกเดี๋ยวดูตรงนี้เพราะเขาได้เล่นละครกันจริงๆบนเวทีของเราเลยนะครับกับบทบาทตัวละครแต่ acting ต้องชัดมากๆนี่คือเกมใบ้ทะลุจอ ทีมนี้จะได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นคนตอบ มีอยู่คนเดียวก็คือหัวหน้าทีมคือแก้มแก้มจะนั่งอยู่กลางโซฟาทั้ง3ท่านจะมายืนอยู่นี้1 2 3ผมจะมีคำใบ้ให้นั่นก็คือชื่อของหนังละครภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณดูหลังจากนั้นคุณไปตกลงกันเองเลยว่าคุณจะใบ้เล่นละครยังไงห้ามพูดชื่อตัวละคร ให้เล่นเป็นบทบาทนั้น แล้วก็ลองเล่นกันดูดูซิว่าแก้มจะตอบได้หรือไม่ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเล่นหมวดการ์ตูนทั่วโลก
ตายแล้ว
ผมหยิบมาเนี่ยเป็นการ์ตูนล้วนๆ
ยากจังเลย
ล่าสุดก็คือจาติงจาครับ
พร้อมแล้วพวกคุณมาเลยลองเล่นดูก่อน ห้ามพูดชื่อตัวละครนะแล้วตรงนี้ต้องตอบให้ได้นะ พร้อม เริ่ม
ว้าว
จีสนี่ ลาพันเซลโมน่า
มีหลายหลายสีอ่ะหลายสีเลย
เทเลทับบี้
ได้ไป
ตีหัว ที่บ้านมีแต่หิน
ยุคหินยุคหินเลยยุคหินเลย
อ๋อฟลินสโตนฟลินสโตนไอ้
ฟลินสโตนได้ครับฟลินสโตน
ลาพันเซลค่ะ
ลาพันเซลได้
เป็นหมาเป็นหมา
เป็นหมาแล้วเกี่ยวกับผี
เล่นละครนี่อธิบายแล้วเล่นละครเราไม่เห็นเขา
werewolf อะไรอะ
ดับบิดับดู ดับบิดับดู
เฮ้ยมีอย่ามีดับไปดูอ่ะ ข้ามไป
ไปช่วยโลกกัน
พอพับเกิล
พับเกิลได้
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
มาริโอค่ะมาริโอ
อะไร
มาริโอ
มาริโอได้ไปครับ
Let it go
เอลซ่าอะไรนะ
Let it go
Frozen ค่ะ
Frozen Frozen ได้ ข้ามไหมข้ามอย่าคิดนาน
และคนร้ายก็คือ
คนนั้นค่ะ
โคนัน ร้องเพลง
Look at this stuff is it you need
ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำมาเลย
เอเรียลค่ะเอเรียลเจ้าหญิงเงือกน้อย
ว่ายน้ำ
แอเรียล Little Mermaid
ภาษาอังกฤษ
เบนได้
ฉันเป็นของไอ้มาอะไรวะ
โดนดึงสลักหน่อย
ดึง
มันพูดอะไรวะมันพูดอะไรวะ
บายบาร์บี้บาร์บี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บายตุ๊กตาบายอะไร
ดึงสลักหน่อย
ดึง
เพียวเพียว อะไรอะ Toy Story
Toy Story ได้
วันนี้จะไปที่ไหน
อันนี้ยากอันนี้ข้าม
ไปข้ามไป
ข้าม
เป็นไงวะ
การช่วย
ได้
อันนี้เมื่อกี้เขาตอบไป มีกระดอง
นินจาเต่านินจาเต่า
หมดเวลาครับเก่งมากเฮ้ยได้หลายอันได้หลายอัน ไม่ธรรมดาเลย
สงสารคนตอบเลยทางเนี้ย
ฮะ
ไม่รู้จะสงสารใครระหว่างเขาตอบกับพี่ลี่หอน
เอาสกูบี้ดูไงสกูบี้ดู
สงสารน่ะ
ให้รู้ว่าเขาทำไปขนาดไหนก่อนเขาได้ไป 11 เรื่องคูณ2เท่ากับ22บวกไก่อีก36นะครับตอนนี้เขานำไปก่อน58คะแนน
โอ้โห
แต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่เราทำได้เพราะผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้
จ้า
ไม่ใช่นั่งอธิบายเรื่องนะเราต้องแสดงออกมาให้ได้นะครับเปลี่ยนทีมแต่ยังหมวดเดิมอยู่เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะเล่นกันขนาดไหนอ่ะเชิญเชิญเชิญทั้ง3ท่านมาเลย นัดกันให้ดีครับเตรียมตัวให้ดี พร้อม1 2 3 เริ่ม
ไอ้เจ้ากี้โกหก
จมูกยาวจมูกยาว
พินอคคิโอ
พินอคคิโอไป
โอ้คิ้วหนาๆคิ้วหนาๆ ชอบตูดคิ้วหนาๆ
แม่ขอจับนมหน่อยแม่ขอจับนมหน่อย
ใส่เสื้อสีแดงคิ้วหนาๆ
อะไรวะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
Power Ranger Power Ranger
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นคิ้วหนาๆแม่
นี่นะ
ข้าม
ครับวันนี้
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ไปก่อน ข้ามไปก่อน
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนไป
วันนี้มีของพิเศษมีของพิเศษ
โดเรมอน
โดเรมอนได้
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าไอ้นี่ก็เล่นไกลไปกลับมาแล้ว
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ครับแม่ฮะ
ปลาบูทองปลาบูทอง อ๋อนีโม่นีโม่
นีโม่ได้ไหมนีโม่ได้
โอ้โห ตัวสีเขียว
ตัวสีเขียว
ฮักฮัก
สิบไม่ใช่
ไม่ใช่ตบนาฬิกา
เบนเทน
ได้เปล่าได้
โอ้ยนี่ไม่รู้อ่ะ
กระตือตาเดปะอาบึจัมโบอาบึจัมบะอาตุ๋ยตาเดตาอาบึจัมโบอาบึจัมบะ
ไม่เอา
ฉันอยากคุยกับคนแค่ทั้งเจ็ดเลยค่ะ
อุ้ยสวัสดีนะฉันกินอะแม่
สโนไวท์
สโนไวท์ได้ไป
ฉันกำลังคิดอยู่
ปวดหมองนั่งสมาธิ
อีคิวซัง
อีคิวซังได้
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
ชุดมาเลยชุดมาเลยครับ
สแลมดัง
สแลมดังไป
หนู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 
ทอมแอนเจอรี่
ทอมแอนเจอรี่ไป
อาโห
อาลาดิน
ไป
เล่นกันดีกว่า
ด็อกเตอร์สลัม
ด็อกเตอร์สลัมได้
เกาะกระเทยอยู่ตรงนี้ ไปตะลุยโลกกันเถอะพวกเรามหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล
ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
ผลไม้ปีศาจกินเข้าไปเลยงั้น
วันพีซ
วันพีซไม่ทันแล้วโอ้โห
แกเข้าใจยัง
ไอ้นี่แฟนคลับตัวจริงเลย
แกเข้าใจยัง
พูดได้บอกได้เลยอ่ะ
ผีเสื้อสมุทร
สมุทรกว้างใหญ่ไพศาล
จากวันพีซเป็นผีเสื้อสมุทรซะอย่างนั้น
ฉันควรจะอยู่ในกรอบของฉันเองไม่น่าออกไปผจญทะเลเลย
เฮ้ยแต่ทำได้ดีทำได้ดีเลยแรกๆนึกว่าเครื่องไม่ติดนึกว่าจะไม่รู้อันนี้เขารู้เยอะการ์ตูนได้เยอะมากอ่ะ
แม่อยากได้ยาดม
แม่เต็มที่เลยนกต้นสลัมไปเลยอ่ะบินเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ไอตอนใบ้ชัดมากของแม่ ด็อกเตอร์สลัมอ่ะรอเลย
บึ้ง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  แม่รอเลย
ได้อยู่เขาได้ไป11เรื่องทีมคุณได้ไป13เรื่อง คูณ2บวกของเก่าตอนนี้ทีมคุณนำไปแล้ว59 ต่อ 58 เอาแล้วเอาแล้วสูสีขนาดนี้ต้องตัดสินกันกับเกมสุดท้ายของเราดูซิว่าเกมสุดท้ายเนี่ยใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตกันจริงๆข้อละ5คะแนนกับเกมรูปเด็ด7วิ
เกมใบ้ทะลุจอนี้สนุกมากครับโดยเฉพาะจังหวะที่พี่ปุ้ยทำเป็นด็อกเตอร์สลัมปั่นจักรยานอันนี้คือชัดเลยแล้วก็จะมีของพี่ปิงปองที่ทำเป็นเซเลอร์มูนเราจะลงทันเธอเองอะไรเงี้ยคือมันชัดจนเราแบบตอบง่ายแล้วก็ทำให้เกมนี้ออกมาแบบเราสนุกมากอันนี้ก็แบบขอบคุณพี่ๆมากๆที่แบบมันชัดเจนจริงๆครับเขาเก่งมากๆที่ทำให้เราตอบได้